จากวันแรกที่เข้ามานำพาเราสู่ฝันอันยิ่งใหญ่ลองรวมใจเราไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน มุ่งมั่นให้ศิษย์ทุกคนได้ดี ทำหน้าที่เพื่อแผ่นดิน สี่สิบปีแห่งความภาคภูมิใจ คุณทะเลแห่งนี้ที่ฝึกฝนชายไทย ให้มีระเบียบวินัยเราจะจดจำตลอดไป ศูนย์ฝึกตำรวจภูธรแปดล้ำวิชาการเด่นงานฝึกยึดมั่นประกัน คุณภาพศึกษาแหล่งสร้างตำรวจสร้างความพร้อมทั้งใจและร่างกายสู่จุดหมายเพื่อเป็นตำรวจที่ดี ครูฝึกเขี่ยวเข็นฝึกเราให้มีศักดิ์ศรี เป็นคนดีรับใช้ชาติอย่างกล้าหาญ ผ่านเวลาสี่สิบปีที่เบ่งบาน ยังประสานรักวันไว้ไม่ลืมลืมเลือนสี่สิบปีแห่งความภาคภูมิใจ คุณทะเลแห่งนี้ที่ฝึกฝนชายไทย ให้มีระเบียบวินัยเราจะจดจำตลอดไป ศูนย์ฝึกตำรวจภูธรแปดยึดมั่นในเกียรติและความดี ครบรอบสี่สิบปีเราจะก้าวเดินต่อไป
ขอขอบคุณผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค แปด พลตำรวจตรีสุวัฒน์ สุขศรี ผู้บังคับบัญชา คณะครู อาจารย์ทุกๆท่าน ที่อบรมสั่งสอนให้ความรู้ในสิ่งต่างๆ พวกกระผมขอสัญญาว่า จะเป็นตำรวจที่ดี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี
เราจะก้าวเดินต่อไป